สกรีนทีเดียวได้เยอะขนาดนี้ เครื่องสกรีนรุ่นนี้จัดให้ค่ะ คลิปนี้จะพามาดูการทำงานของเครื่องพิมพ์แพดที่เป็นระบบสายพานลำเลียง อัปเกรดความเร็วแบบจัดเต็ม ขอบอกเลยนะคะ รันงานได้ต่อเนื่องไม่หยุดพักกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวเครื่องมาพร้อมระบบสายพานลำเลียงที่ถูกติดตั้ง สเตชันยึดจับชิ้นงานไว้ถึง สิบสี่ สเตชันขับเคลื่อนด้วยเซอร์โวมอเตอร์ที่มีความแม่นยำสูง ตั้งค่าง่าย เป็นระบบไฟฟ้า มือใหม่หลายท่านกังวลว่าจะตั้งค่ายังไง กลัวสกรีนออกมาแล้วงานไม่ตรงตามโจทย์ ในส่วนนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะเรามีระบบการสอนรวมถึงขั้นตอนการประสานงานของเราที่คิดค้นพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ลูกค้าทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมแล้วก็มาดูขั้นตอนการทำงานกันเลยค่ะอย่างที่เห็นกันเลยค่ะ เครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้จะเป็นระบบสายพานลำเลียง หรือ Conveyor จะมี สเตชันทั้งหมดหมุนเวียนไปตามสายพาน วนเวียนไปเรื่อยๆแบบนี้เลย การสกรีนจะไหลลื่นและต่อเนื่อง เหมาะกับงานสกรีนที่ต้องรันอย่างต่อเนื่องและสเกลที่ใหญ่ขึ้นมาอีก จากเครื่องสกรีนทั่วไปค่ะ ระบบนี้จะทำเวลาสกรีนได้เร็วมากขึ้นอีกด้วยค่ะเครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้จะใช้ลูกยางในการถ่ายทอดลายลงบนสินค้าของคุณ ทำให้ได้ลายสกรีนที่ติดคมชัดตรงกับโจทย์ที่ลูกค้าต้องการอีกด้วย และเครื่องสกรีนรุ่นนี้สามารถสกรีนชิ้นงานยาดมนี้ด้วยความเร็ว สองพัน ถึง สองพันหกร้อย ชิ้นต่อชั่วโมงค่ะ นี่คือชิ้นงานที่ถูกสกรีนเสร็จออกมาแล้ว ลายสกรีนออกครบคมชัดสวยงาม สุดท้ายนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการวางระบบสกรีน เครื่องสกรีนไปใช้ในโรงงาน ร้านสกรีนของท่านติดต่อมาปรึกษากับนิจินได้ที่โทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า หรือทักไลน์แอด แอดนิจินโปรแพดได้เลยค่ะ